โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเนชั่นลีกในลีก เอ กลุ่ม สี่ นะครับเดนมาร์กรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับสเปนทีมจ่าฝูงครับเดนมาร์กมีเจ็ดแต้ม จากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอสวิตเซอร์แลนด์มาสองต่อสองครับไบรอันไรเมอร์กุนซือก็มีผู้เล่นดาวดังอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นประตูนะครับเกมรับก็เวสเตอร์การ์ดโจกิมแอนเดอร์สันครับตรงกลางเปียวคอยเบียกคริสเตียนอีริกเซนเหมือนเดิมแนวรุกก็อันเดสโอเซนโยนัสวินรัสมุสฮอยลุนนะครับโดยมีพวกอย่างยูซุฟโพเซนมิเกลดามสการ์ดแคสเปอร์ดอเบิร์กเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่สเปนแชมป์ยูโรทีมล่าสุดก็มีสิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซเบียมาสามต่อศูนย์ครับดุยเดลาฟวนเต้ก็มีผู้เล่นการหลักดาบิดรายาเป็นประตูนะครับเกมรับบัคก็เปโดปอโรมาสกูกูเรยาคู่เซนเตอร์ก็วิเวียนกับเอมิลิกลาป็อกนะครับตรงกลางก็ฟาเบียนลุยส์เปดรีนะครับแนวรุกก็นิโกวิลเลียมดานี่โอโมอาบาโรโมราต้านี่อยู่กันครบเลยครับนัดแรกที่เจอกันสเปนเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมเขามองสเปนบุกมาเป็นต่อนะครับจริงอยู่ว่าสเปนดูเหนือกว่านะครับแต่พี่เจตก็มองว่าการจะบุกชนะเดนมาร์กถึงถิ่นไม่ง่ายนะครับเดนมาร์กน่าจะงัดลูกหนักมาเล่นเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมวัดใจโคนมเดนมาร์กพี่เจตมองว่าในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ทีมชาติเดนมาร์กเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย